ตอนนี้วันที่เท่าไหร่นะ
22ครับ
22 ตุลาผมมีฉีดวัคซีน
ใช่ครับ
ที่โรงเรียน
ครับผม
อันนั้นน่าจะรอ
เขาบอกฉีดห้องสามห้องนี้
เอาเหรอม.3 ครับ
ม.3 รอบ10 โมงใช่ไหม
ครับผม
แล้วอันนี้มอะไร
ม.3 เหมือนกัน
ม.3 เอกสารห้องอะไรวะได้เอกสารแล้ว
ห้อง7ครับ
ห้อง7ครูเลยห้อง7
ครูสาธิต
ครูสาธิตเจ๋งนะครูมอะไรลูก
อ้าว สวยแล้วไงครับ
<laughs>
เดี๋ยวขอไปถามครูก่อน เคลียร์เอกสารเสร็จแล้วสรุป ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองไง
2/7 ถึง2/12นะคะ
ผู้ปกครองต้องมาไหม ไม่มาต้องไง
ทยอยนะคะเคลียร์เอกสารให้อยู่
ไม่มาต้องก็ได้ไม่มาก็ได้เอกสาร
ที่จุดลงทะเบียน
ไม่มีอะไรทำ รอไป
พี่จะไปรอตรงนู้นได้ยังไง
ก็ต้องเดินไป
ไม่ฉีดในนี้ใช่ปะ
เห็นมันบอกกันตรงนี้
พี่ก็ต้องเดินอ้อมไปทางนี้เหรอ
เฮ้ยเราต้องเดินไปทางนู้น หาที่ฉี่ไม่ได้เลย ไม่ต้องตกใจกับทรงผมนะจะตัดมาใหม่ โรงเรียนวุ่นวายมาก
สำหรับผู้ปกครองที่ยืนรออยู่บริเวณต่างๆของ
ตรงไหนอะ
ลานกีฬานภาอากาศนี้นะคะทางโรงเรียนของเราได้จัดสถานที่นะคะไว้ให้ผู้ปกครองแล้วนะคะมีน้ำดื่มคอยบริการด้วยนะคะเรียนเชิญผู้ปกครองนั่งพักคอยนักเรียนที่จุด ที่โรงเรียนบริการได้เลยนะคะ
วุ่นวายมากเลยข้างหลัง
ยืนรอนักเรียนได้ก็ได้นะคะตอนนี้เรียนเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนักเรียนเลยนะคะ
แล้วเราจะไปนั่งตรงไหน
รอ10 โมง
ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมง
มึงมาไวมึงมา9:30ก็ได้
ไวเกิน ยังหาเพื่อนไม่เจอเลยเจอแต่ คนแปลกหน้า ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ เอ๊ะ โอ้ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงเสาธงของโรงเรียน ไม่รู้ยังไงด
นักเรียนตรีงช่องที่จะข้อมูลที่จะต้องกรอกระหว่างรอกรอกให้เสร็จเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองนะคะแล้วก็ จุดที่ผู้ปกครองจะต้องเซ็นยินยอม นะคะเซ็นให้เสร็จนะคะถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยนักเรียนจะต้องเสียเวลาและทำให้คนอื่นเสียเวลาไปด้วยนะคะนักเรียนเตรียมตัวให้เสร็จเลย เวลามาเจอครูที่ปรึกษาให้ครูที่ปรึกษาแค่ตรวจสอบข้อมูลแค่นั้นนะคะจะได้ไม่เสียเวลานักเรียนนะ
โคตรวุ่นวายเลย ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรก็เพราะว่ารอเขาประกาศนะครับประกาศอีกทีหนึ่ง สรุปเราไม่ได้ฉีดตรงลานนภาอากาศ ไปฉีดในห้องมิตรสัมพันธ์แทน
อันนี้เขาให้ลงทะเบียนกันก่อน
รอลงทะเบียน อ้าวลงทะเบียนมันมี2จุดเหรอวะ
เตรียมบัตรประชาชนไว้ในเครื่อง
แล้วเตรียมบัตรประชาชนก่อนไป
ใครอยู่บริเวณนี้
ตอนนี้รอเตรียม
ได้เอกสารแล้วกรอกข้อมูลแล้วเข้ามาจุดที่หนึ่งได้เลยนะคะ
หาเพื่อน เจอแต่เพื่อนสนิท
2/7 เรียนเชิญครับ2/7ถึง2/12เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ตอนนี้หาใครไม่เจอเลยวุ่นวายมาก
เอกสารนักเรียนจากห้องล่างมีอยู่4ฉบั ด้วยกันนะคะเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย
วุ่นวายมากพูดอะไรไม่ได้เลยมัน เสียงดัง
เตรียมปากกาให้เรียบร้อยด้วยนะ
พอทางหลังของสุดโน่นของ
สำหรับผู้ปกครองนะคะเรียนเชิญนะคะ
นภาอากาศ
นั่งรอนะจุดคัดกรองที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะ
ก็วุ่นวายเหลือเกินคน ตรงช่วงนู้น ก็คือจะเหมือนงานรับปริญญา ช่วงโควิดบ้าเปล่า หน้าโคตรดำเลย เฮ้ยแมลง อะไรอ่ะ
นักเรียนนะคะ
<laughs> ชวนเล่นแมลงซะแล้ว ตอนนี้คือกำลังจะรอเพื่อนอีกคนหนึ่งมานะครับโทรตามแล้ว
ม.2/7
ออกมาประมาณ9 โมง 9 โมง
2/8 2/9 2/11 2/12 เข้ามาณจุดบริการได้เลยนะคะ
9 โมงกี่นาทีวะ
วัดอุณหภูมิ
ตอนนี้กำลังมองหาเพื่อนอยู่
จำด้วยว่าอุณหภูมิ
ว่ามากันหรือยัง
เท่าไหร่
ว่าตอนแรกเมื่อกี้ที่มองคือไม่พูดคือมองอยู่ แต่ก็ไม่มีใครมา
ขอความกรุณานักเรียนทุกคนนะคะงดเว้นการพูดคุยเนาะแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลา นะคะ
ไม่เป็นไรครับเราคุยกับกล้อง กล้องมันไม่สามารถตอบโต้ได้ อันแน่ มองหาอยู่หาไม่เจอ ไม่เจอ
เรียน
คือมัน ตอนแรกคิดว่าเขาฉีดตรงลานนภาอากาศ80 ปี แต่สุดท้ายไปฉีดในห้อง ห้องมิตรสัมพันธ์ตรงนู้นห้องล่างตึก 2
นักเรียนเอกสารนะคะผู้ปกครองกรอกให้เรียบร้อยนะนักเรียนกรอกให้เรียบร้อยทุกชุดเลย นี่กรอกเลย เอกสารผู้ปกครองต้องเซ็นให้เรียบร้อย โอเค
ยังไม่มีใครมายังไม่มีใครมา
โอเคดีมาก
ก็เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะโทรมานะครับอีกคนหนึ่ง รอก่อน
นะครับ
โอเคครับตอนนี้รอ 10 โมงของม .3
ประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์
ตอนนี้น่าจะลงทะเบียนอยู่ลงทะเบียน
คุณนิเทศเชื้อ ทำบัตรประกันสุขภาพแล้ว
อ๋อครูส่งมายังไม่มากันเลยอันนี้ให้ดูภาพข้างหลังนะครับว่า เขาทำอะไร
ประชาสัมพันธ์นะคะ คุณนิเมศเชื้องามอยู่ที่นี่ไหม
ตอนนี้เขากำลังลงทะเบียนอยู
เป็นเพื่อนข่องใครหรือเปล่าคุณนิเมศเชื้องาม ติดต่อขอรับบัตรประกันได้ที่ครูนะ
เพื่อนกาฟิวหาย
เนี่ยเขารวมตัวกันตรงนี้แล้วเนี่ย
สุดยอด
ม.3อ่ะ
เอาเหรอ งั้น
ไปทางนู้น
เดี๋ยวเราต้องไปรวมตัวละ ไปละเจอกันที่รวมตัวครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปฉีดวัคซีนแล้ว เพื่อนกำลังจะตาย ก็คือ อันนี้เนี่ยผอ.อยู่ เนี่ย อันนี้ขยับแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวเรา ต้องชกแขนเสื้อแล้วก็ฉีดยานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอข้างในครับโอเคครับ ก็ กำลัง อ๋อไม่ครับอันนี้ห้อง9ครับ
เดี๋ยวหลังฉีดช่วงหนึ่งอาทิตย์นี้อย่าเพิ่งเล่นกีฬานะลูกหนูเป็นนักกีฬาปะ
เปล่าครับ
นิดเดียวนะคะ คนละห้องกันใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผมไม่ครับมันกัดครับ เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปฉีดยาให้
ครับ
รอยนะ
ครับ
รอยอะไรเนี่ย
อ๋อหนังมันแตก ครับผม <laughs>
ออกจากที่คุณครูแล้วก็มานั่งสังเกตอาการตรงนี้แหละ
อ่าครับ ครับผม ครับ
เพิ่งมาใช่ไหมไปรับน้ำตรงนู้นก่อน
มารับน้ำครับ อ๋อไม่ครับ นะครับ คือ ก็หมดกัด แสบ ก็เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ในมิตรสัมพันธ์วุ่นวายมากเลย